สวัสดีครับผม
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดคิวผิดคิว
ของใครกันวะ
วันนี้กำนันเขาไปแล้ว
ไปไหนวะ
ไปที่อื่นสิ
มีรับลูกค้านี่ไง ไอ้สามชุกอะไรเนี่ย
เออนั่นแหละเยอะแยะเลยโอ้ยวันนี้หน้าติดอะไรมาน่ะ
ฮะ
หน้าติดอะไรมา
เอา แป้ง
หน้าส้นอะไรน่ะ
เอ้ย
มันรูปส้นชัดๆเลย
เหรอ
ใช่
เอาแล้วคอสตูมมันแต่งหน้ายังไงวะเนี่ย
โอ้โหคอตูมดีเนาะอันนี้ทำลายแกะลายให้ด้วย
กู เอางี้ดีกว่าเข้าเรื่องดีกว่า
มา
วันนี้เราอยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี
มาทำอะไร
นี่มีที่สวยๆ5 ไร่
5 ไร่เป๊ะหรือเปล่า
เนี่ยวันนี้จะดูว่า มันอยู่ในเขตชุมชนนะแล้วก็ไม่ไกลจากตัวอนุสรณ์ดอนเจดีย์เท่าไหร่ประมาณเกือบ2 กิโลอ่ะ
ประมาณ2 กิโลเท่านั้นเอง
เนี่ยออกถนนนี่เนี่ยคอนกรีตเนี่ย ขวาไปแล้วก็ถึงซ้ายแล้วก็ถึงดอนเจดีย์แล้ว
ใช่ขวาไปประมาณโลหนึ่งอ่ะก็ถึงไอ้ลาดยาง
เอาเลยอนุสรณ์ดอนเจดีย์ประมาณโลครึ่งอ่ะ
ประมาณนั้นเองนะอยู่ในชุมชนเลย
ดูบ้านเรือนเยอะแยะเลย
ใช่บ้านเรือนรีสอร์ทเพียบ
เพียบ
ตรงเนี้ยบอกไว้เลยว่าวิวดีเหมือนกันนะ อ่ะพามาชมเลยแปลงไหน
นี่ไงเนี่ยตอนนี้ดูไอ้นี่ก่อนไงเมื่อกี้เดินมาดูเขาเรียกอะไรนะลำรางเนี่ยมีน้ำเลยนะ
อ๋อลำราง
แล้ว5 ไร่เนี้ยกะว่าจะทำเกษตรแบบ ผสมผสานดีกว่า
อ้าวจัดไปแจบเลย
เพราะข้างนอกเนี่ยเขาทำนากันโอ้นาก็ใช่ไหม
ใช่
ถ้าน้ำไม่มีเนี่ย
มัน
นามันก็ทำไม่ได้
ทำไม่ได้นะ
นี่เราก็จะทำโครงการเลย ขุดสระไว้เลย1 ลูก เอาด้านท้ายดีกว่าสระ เพราะด้านหลังมันมีไอ้ลำรางเขาเรียกคูทิ้ง
อ๋อ
อันนี้คูรับปื๊ด ทำร่องสวนเข้าไปเลย นะเอาน้ำไว้ข้างหลังทำเกษตรแบบผสมผสานอ่ะปลูกผัก
เป็นแปลงนี้ใช่ไหม
แปลงนี้สิ
แปลงนี้เลยนะขอบเขตมันเท่าไหร่เนี่ย
นี่ ขอบเขตนี่รังวัดเรียบร้อยแล้วนะ
ตั้งแต่ตรงนั้นเลยนะยาวไปถึงปื๊ด
ปื๊ดประมาณ40 เมตร
ไอ้ธง
สีแหล่ๆนะ
ไอ้ธงตรงนั้นนะประมาณ40 เมตรแล้วลึกลงไปประมาณ
200 เมตร
เอ้ามันเป็นอัตราส่วนแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป๊ะๆเลยนะ
เป๊ะๆเลยที
สวยๆ
ตรงๆเลยไม่มีหักไม่มีเว้านะ
อ้าวสวยๆนะนี่
ตอนนี้ เจ้าของบอกโอ้ยลุงทำนาไม่ไหวอะเดี๋ยวเพราะว่ามันน้ำท่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ้าว
เอาไอ้ทิศอึงกับไอ้หลานยศมาช่วยถ่ายไอ้โฆษณาให้หน่อยที
นี่ อ้าวได้จัดไป
อ้าว เอาโหดูบ้านเรือนนี่เขาเรียกอะไรนะ
รีสอร์ท
อ๋อ
มีรีสอร์ทอยู่ด้านในแล้วก็ด้านหน้าเราก็มีบ้านอยู่แล้ว
บ้านไฟฟ้ามีประปามา
ไฟฟ้าประปาไม่ต้องพูดถึงนะตรงนี้มันก็บรรยากาศค่อนข้างดีนะ
เฮ้ยดูบ้านนู้นนะสระมีสระมีบัวหูสวยนะ
โอ้สระกับบัวสวยเลย
เนาะ เนาะ
เนาะ อ้าว
เลี้ยงปลาเอาสายบัวกันมากินได้
ใช่
โอ้โหนี่
ตรงนี้อากาศดี
ดีแต่วันนี้มันครึ้มๆหน่อยเพราะว่าเมื่อเช้าฝนตกมาหน่อยละ
ใช่นะ
แต่ไม่เป็นไรเราก็ทำ ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมชมกันไป
ใช่ 5 ไร่ขายหมดเนี่ยเท่าไหร่
อ้าว มาเช้าคุยกับลุงไว้เท่าไหร่วะนะ
2 ล้านเท่าไหร่นะ
2 ล้าน 2
2 ล้าน 2จับได้แล้ว
<laughs> จะหลอกจะหลอก
2 ล้าน 2โอเค
เนี่ยเอานี้เดี๋ยวมาเดินดูเอาเดินดู ข้างในสักหน่อยนึงเพราะว่ามันจะเดินยากหน่อยมันเขาจะไม่ได้ไถจะไม่ได้นั่นไง
ได้ อ่ะ โอเค
ข้อเสียเลยเนี่ยถนนเนี่ยแต่ว่ามันลงมาจาก ถนนคอนกรีตเนี่ยประมาณสัก30 เมตร
ใช่มันเป็น
30-40 เมตร
ถนนหินคุกเนี่ยประมาณนิดเดียว
30 กว่าเมตรนะเนาะ
ใช่แล้วก็จะเป็นคอนกรีตแล้ว
ได้
นั่นแหละนิดเดียว
ข้างๆนี่ก็มีบ้านนะแต่ว่าด้านหลังเขา
มันต้นไม้
ไม่ได้ตัด
หญ้ามันบัง
เห็นหลังคาสีฟ้าในข้างในเห็นไหม
ใช่ตรงนี้มีบ้านตรงนู้นก็มีบ้าน
บ้านตลอดไปนู่น
ชิดกับเราแหละเหมาะทำเกษตรผสมผสานบ้านสวนอะไรประมาณเนี้ย
เส้นใหญ่เส้นใหญ่ เห็นไฟ
เล็กน้ำ
ไม่ใช่มาม่าไม่ใช่นั่น
อ๋อโอเค
<laughs> ก๋วยเตี๋ยว เส้นใหญ่ที่วิ่งเข้าดอนใช่ไหมเสาไฟนู่นน่ะ
อ๋อตรงนั้นเลยนะ
เลยไปหน่อยอะเป็นเส้นใหญ่เลย
โอเค
ไฟดงไฟแดง
ไป
อ้าวนี่มาดูกันนี่เดี๋ยวจะหาว่าไอ้ทิศอึ่งเนี่ยโม้
โม้จริงนั่นแหละ
ไม่โม้สิ ปื๊ดมานะดินดีน้ำดีนะแล้วก็เสียอย่างคือมันต่ำกว่าถนนประมาณสัก60 เซนได้นะ
อ่ะก็ขุดบ่อมาถมไม่ใช่ปัญหาเนาะ ขุดบ่อมาถมไม่ต้องเสียค่าดินอะไรเพิ่ม
ใช่
นี่
เราทำทางเข้าทางไหนก็ได้ อ่ะหรือจะทำตรงนี้นี่หลักเขตมันอยู่นี่
อ๋อเนี่ยหลักเขตด้านหน้าใช่ไหม
นี่ไงนี่
40สวยๆรังวัดไว้แล้ว
แต่ถ้าท่านบอกว่าไม่เห็นไอ้การรังวัดเอาเดี๋ยวเราจะวัดให้อีกก็ได้
อ้าวได้ไม่มีปัญหา
<laughs>
อันนี้คือสุดเขตยิงตามแนวเลยใช่ไหม
แนวนี้เลยแนวนี้เลย
ไอ้ด้านขวาที่ทำนานี่คือไม่ใช่
ไม่ใช่
นะไอ้ของเรานี่คือไอ้ที่เปล่าๆที่ยังไม่ได้ทำอะไร
ถึงป่ากฐินนู่นนะ
นั่นแหละถึงขอบนู้นเลยนะ
หลังก็แล้วนี่ก็มีบ้านเรือนเยอะแยะเลยเห็นไหม
ใช่
อ่ะเดี๋ยวลงมาดูสักหน่อยนะเนี่ยดูดิ
ด้านหน้าก็เป็นนา นะด้านหน้าก็เป็นนาบ้านคนอย่างที่บอกนะ เอา วันนี้ จะเอา5 นาทีหรือคลิปยาวเนี่ย
เอายาวไปเลย
เอายาวเลยใช่ไหม
ท่านผู้ชมจะได้เห็นเอาสักเดินไปสักครึ่งนึง
จัดไปจัดไป
เพราะว่ามันเป็นป่ารกๆไงมันจะใช่ไหม
ได้ไอ้5 ไร่ตรงนี้นะคุณผู้ชมนะ ย้ำให้ฟังอีกรอบนึงนะนี่เราเดินมาข้างล่างแล้วนะขอบ นี่ขอบมาอยู่ตรงนู้นเลย
ใช่
มามองอีกมุมหนึ่งนี่ขอบอยู่ตรงนี้
แนวนี้เลยเลาะแนวนี้ไปเลย
ใช่มาตรงเนี้ย40 เมตรนะ40 เมตรแล้วเนี้ยเลาะแนวตรงนี้ไปเลยด้านลึก200 เมตร
มันน่าจะเดินไปข้างในมากไม่ได้แล้วล่ะไอ้ลานยศ
ใช่เพราะว่ามันค่อนข้างแฉะหน่อยนิดนึง
แฉะเพราะฝนมันตกเมื่อเช้านี่ไง
ใช่เพราะว่ามันแฉะมากๆเลยแหละ
เอาง่ายๆเอาง่ายๆให้ท่านผู้ชมมาชมด้วยตาท่านเองดีกว่าว่า
นะ
สถานที่มันอยู่ในเขตชุมชนแล้วไม่ไกลจากตัวอนุสาวรีย์ไอ้กรุงเทพเนี่ยเวสเกตประมาณ100กว่า110 กิโลน่าจะประมาณนั้นนะ ไม่น่าเกินนั่น
ใช่ประมาณนั้นแหละเนาะก็ต้องฝากหน่อยนิดนึง
ใช่ 2,200,000
5 ไร่
5 ไร่เต็มๆถนนคุดแดงด้วย
ดอนเจดีย์สุพรรณบุรี กรุงเทพประมาณ110 โล
ประมาณ110 โล
แต่ถ้าตัวเมืองนะออกไปเส้นนิดเดียว
ออกนี่ถนน4 เลนแล้ว
ออกประมาณโลนึงอ่ะถึงถนนสีเลนเลยเส้นอู่ยาดอนเจดีย์อ่ะ322เส้นที่ยิงไปองค์ดอนอ่ะก็เลาะสี่เลนยิงไปกรุงเทพ
20 กว่ากิโล
ใช่
เข้าตัวเมืองนะ
เข้าตัวเมืองสุพรรณได้เลย นะสะดวกสบาย ในตัวองค์ดอนก็มีของใช้ของกินของอะไรเพียบ
นี่ไงสถานที่ท่องเที่ยวอะไรวัดป่าเลไลก็มีหรือจะเป็นศาลหลักเมือง
นั่นแหละตลาดร้อยปีสามชุกอะไรน่ะเยอะหมด
ออกได้หมดออกได้ทั่วเลยมันเป็นคล้ายๆไอ้อะไรนะใจกลางจุดศูนย์กลางตรงเนี้ยจะแยกซ้ายหรือแยกขวาแยกขวาก็ไปดอนเจไอ้สามชุกแยกซ้ายก็เข้าเมือง
ใช่ ใช่ ออกได้หมดเลยแต่7 ปีแล้ว
<laughs> แปลงนี้เหรอที่ประกาศขายเหรอไม่ใช่
ใช่ประกาศ
<laughs> เราเพิ่งจะมาถ่ายทำ
<laughs> โอเค
ก็ฝากไว้ด้วยแปลงนี้นะ5 ไร่โฉนดคุดแดง
ได้
2,200,000 บาทไม่มีเศษเลย2.2 ล้านเลย
จัดไป
ทำไมต้องมีเศษไอ้สองเงี้ยเพราะว่าเจ้าของก็เป็นภาษีหักโอนอาคารรังวัดให้ไง
อยู่ให้หมดเลยนะท่านจ่ายแค่เน็ตแค่นี้พอไม่ต้องจ่ายอย่างอื่นเลย อ่ะโอเค
ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้2ตัวบาทจะไปอาละวาดที่สามชุกต่อ
อ่ะ
จะตามกำนันโอ้ไปด้วย สำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
จัดไป